สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟัง คลิปของแม่หมอฟางในวันนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับช่วงเวลาที่ผ่านมา ได้รับแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆมาไหม เอ้ย วันนี้หมอฟางยังไม่มีหัวข้อคลิปเนาะ แต่จะเป็นทรายจากจักรวาลเนาะ ผ่าน intuition ของหมอฟางให้ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรเลย โดยหมอฟางจะให้พี่ไพ่ สำรับนี้ในการ เช็คพลังงาน แล้วก็ไพ่สำรับนี้เป็นการให้จักรวาล ถ่ายทอดข้อความลงมาเนาะให้กับเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรค่ะ มีแผนเดินทางไกลหรือเปล่า ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Seal ที่ปกปักรักษากัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ขออนุญาตเช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปค่ะ หมอฟางขอบคุณค่ะ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่สนใจในเรื่องของพิมพ์เขียว แผนที่ชีวิตแห่งจิตวิญญาณที่คุณจะรู้ ภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ รู้ตัวตนของคุณ รู้ตัวเองอะหมอฟางจะอ่านจากกราฟ birth chart ของเพื่อนๆจากโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ โดยตัวหมอฟางเองอะจะส่งมอบให้กับเพื่อนๆ 7-14 วัน หลังจากนี้เนาะ ประมาณสัก 3 วันนี้ก็น่าจะส่ง ดวงรายปีให้กับเพื่อนๆพี่ๆครบแล้วนะคะ แล้วก็จะไล่เรียงตามลำดับไปเลย หมอฟางยินดีต้อนรับเพื่อนๆค่ะ 444 บาทที่คุณจะได้รับรู้การเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง 444 อ่ะ จนถึงสิ้นเดือนกุมภานะคะ แล้วก็มีนาหมอฟาง อาจจะปรับเป็น 555 บาทนะคะ ถ้า ใครสนใจก็จองคิวกันได้นะคะ ไล่เรียงตาม จังหวะที่เพื่อนๆลงมาเลยก็แล้วกันเนาะ จักรวาลจัดสรร ขอเช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปค่ะ The Magician ค่ะ นักเล่นแร่แปรธาตุ ผู้วิเศษ ผู้ที่มีพรสวรรค์แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่ มีติดตัวลงมาเกิด โดยที่อยู่แล้วแต่คุณที่คุณจะเอามันออกมาใช้ ฟังมองดูว่ามันเป็นทักษะ ต่างๆ แล้วคุณก็ครบพร้อมมากๆเลย วันนี้ธาตุทั้งสี่ปรากฏขึ้นแล้ว นะคะ เป็นคนที่ครบพร้อม โลกภายในแล้วก็โลกภายนอก รวมถึงการ พอโลกภายนอกใช่ไหม มันก็คือการ อยู่กินอาศัยอย่างเงี้ย ทรัพย์ทั้งหมดทั้งมวล และรวมถึงคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างครบพร้อมแล้ว ทรัพยากร ในไพ่ทาโร่ ทั้งหมด อยู่ในไพ่ The Magician ดินน้ำลมไฟอยู่กับคุณ อยู่ที่ว่าคุณจะเล่นแร่แปรธาตุมันออกมายังไง จะหมุนมันอยู่กับตัวหรือว่าจะขับเคลื่อนมันไปคะ The Lover เปิด2ไพ่ เมเจอร์2ใบค่ะ ลัคนาราศีเมถุนได้คนที่เกิดในมิถุนาได้นะคะ1ไม้ หมอฟางเป็นไร ใต้สำรับเป็น High Priestess นะคะ พลังงานของเจ้าของคลิปคนที่เกิดวันจันทร์ได้เนาะธาตุไฟก็มาที่จริงอะมันมาทุกธาตุอยู่แล้ว จะบอกว่าเป็นนักบวชหญิงก็ได้นะเด่นๆเลยมีได้ทั้งพลังงานของคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิง แต่เด่นๆเลยอะจะเป็นพลังงานของนักบวช คุณไม่ได้บวชจริงๆก็อาจจะบวชจิตบวชใจ หรือเป็นคนที่องค์ภูมิปัญญาแต่ไม่ได้เปิดเผยออกมาค่อนข้างที่จะเก็บงำหรือคุณอาจจะศึกษาศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งอยู่เนี่ยมันมีหนึ่งไม้มาศึกษาค้นคว้าลงลึกในสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นลงลึกการทำสมาธิลงลึกโหราศาสตร์ลงลึก ในเรื่องของจิตวิญญาณสปิริชวลปรัชญาต่างๆได้สายสัญญาณมาได้ keyword ภาษาอังกฤษมาแล้วไป search หาแล้วมันคือใครนะหมอฟางก็ได้ดาวินชีมา <laughs> แล้วหมอฟางก็ search ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ได้อะไรหลายๆอย่างขึ้นมา มนุษย์คนหนึ่ง สามารถทำอะไรได้มากมายมากกว่าหนึ่งสิ่ง มีพรสวรรค์ได้มากกว่าหนึ่งสิ่งอ้าว คลิปนี้เป็นพลังงานของคนที่คุณรู้พรสวรรค์ของคุณแล้วแล้วคุณก็มีแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆจากสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นเสียงเรียกจากภายใน ให้คุณได้ action และลงมือทำแต่คุณฟังสายสัญญาณตรงนั้นอยู่แล้วคุณไม่ได้บอกใครนะ ไม่มีใครที่สามารถมาบอกคุณได้แต่คุณเท่านั้นที่จะเปิดรับ บางสิ่งบางอย่างเนี้ยมาได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วไม่ว่าจะสถานการณ์ใดใน ชีวิตคุณ คุณเท่านั้น ที่จะได้กุญแจ ไป บางคนบางท่านเรียนรู้ศาสตร์ที่คนเขาไม่เรียนกันนะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนของคุณแล้วคุณก็ไม่ได้ฝืนมัน ไม่ใช่ว่าไม่แคร์ใครนะ แต่แค่รู้สึกว่า ทุกคนก็ใช้ชีวิตของเขาแล้วเราก็ใช้ชีวิตในแบบของเรา ในแบบที่เรารู้สึกว่า เนี่ยแหละมันคือเป้าหมายนี่แหละมันตอบโจทย์การใช้ชีวิต และเนี่ยนี่แหละมันคือน้ำชโลมใจสำหรับคุณ เป็นพลังงาน แบบนี้ค่ะ เป็นคนที่อมภูมิอะ คำว่าอมภูมิเนี่ยไม่ได้บอกใครนะว่าคุณมีคุณ ตรงนี้ได้อะไรเงี้ย ทำตรงนี้เป็นนะรู้ตรงนี้นะเรียนรู้สิ่งนี้นะ ไม่มีใครรู้ว่าคุณเปิดหนังสือเล่มไหนอะ แล้วคุณก็ไม่ได้บอกใครด้วย ไม่มีความจำเป็นอะไรประมาณเนี้ย พลังงาน ใครคะ ถ้าใช่ถ้าตรงเราไปฟังกันเนาะว่าวันนี้จักรวาลมีข้อความใดนะคะข้อความจากจักรวาลถึงคุณก็แล้วกันนะคะคลิปนี้ จักรวาลมีข้อความใดที่จะส่งมอบให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านผ่านไพ่สำหรับนี้จะสังเกตนะคะหมอฟางส่วนมากมีไพ่ทาโร่อย่างเดียวแต่หลายสำรับ หมอฟางว่ามันครบพร้อมแล้วอะ <laughs> แล้วแต่ความสะดวกเนาะแล้วแต่ความสะดวก จักรวาล ต้องการสื่อสารข้อความใดถึงคุณคะ ข้อความจากจักรวาลถึงคุณนี่ดีกว่าเนาะ แปดไม้การสิ่งที่คุณกำลังศึกษาเรียนรู้มันกำลังพาคุณไปสู่ทิศทาง ที่ค่อนข้างรวดเร็วเนาะเติบโตอะขยับขยาย รวดเร็ว ขอดูหน่อย ฟังไม่เคยวางไพ่ตรงสักที อัศวินดาบ เด็กถือไม้ Three of Wands อัศวินเหรียญ <laughs> Queen of Pentacles สี่ดาบ <laughs> Chariot Strength ว้าว Seven of Wands มีใครฟังคลิปเมื่อวานไหมคะ มันก็มีหลายพลังเนาะ พลังงานที่เข้ามา ถ้า ลองฟังก่อนละกัน ถ้าคุณรู้สึกเอะใจก็ไปฟังคลิปของเมื่อวานได้นะคะ มันน่าจะมีข้อความพิเศษที่ฟังแล้วคุณอาจจะ มีแรงบางอย่างขึ้นมา ข้อความจากจักรวาลถึงคุณค่ะ คุณกำลังจะเติบโตในทิศทางที่มันไปสู่ทิศทางของคุณ คุณอาจจะมองว่า เฮ้ย เราทำไมบางครั้งมันรู้สึกว่า มันมีอุปสรรคและปัญหามาบ้าง มันเป็นเรื่องปกตินะ มันเป็นเรื่องปกติที่ถ้าคุณมองเห็นมัน คุณจะเห็นอีกด้านหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ Universe อยากจะบอกกับคุณ เพราะนี่มันคือการทำงาน ของจักรวาล มันจะไม่มีชีวิตที่ราบรื่นแล้วมีเงินผุดขึ้นมาในบัญชี หรือว่า มีทองมากองไว้ตรงหน้า ขนาดนั้น แต่มันจะต้องมีการ action หรือมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปตามวาระต่างๆ ให้กับคุณ และนี่คือแผน มาฟังอยากจะบอกว่าพลังงานในวันนี้จักรวาลเนี่ย ข้อความจากจักรวาลถึงคุณหรือจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณเนี่ย มันคือการที่จะบอกกับคุณว่านี่มันคือแผนศักดิ์สิทธิ์ที่ Universe มอบให้กับคุณ ถ้าคุณอยู่ในกระบวนการที่คุณกำลังเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง จงเชื่อไว้เถิดว่า สิ่งสิ่งนั้นจะนำทางคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต จักรวาลกำลังนำร่องให้คุณ อารมณ์คล้ายๆจูงมืออะจูงมือมาทางนี้ มาทางนี้ ไม่ต้องกังวลหรอกว่าจะพาไปไหนอะแค่ไว้วางใจกันก็พอ เนี่ยมันคือข้อความที่อยากจะบอกถึงคุณ สั้นๆง่ายๆเลย แค่ไว้วางใจกันก็พอว่าเราจะไปทิศทางไหน ถ้าตอนนี้คุณเจอเลข 777 บ่อยๆ มันอาจจะเป็นสัญญาณถึงคุณด้วยก็เช่นเดียวกัน แล้วเวลาเจอ 777 นะ เลข 7 นะ ยิ้มรับ ยิ้มรับ มีใครได้เรียน เลข 7 ไหมคะ เลข 7 เป็นตัวเลขของครูครูบาอาจารย์เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นการที่คุณจะต้องเจอหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อหล่อหลอมให้คุณ รู้แจ้ง บางสิ่งบางอย่าง มันก็ ไม่แปลกที่คุณจะ ภาวะพะวงบ้าง หรือคิดเป็นกังวลบ้างว่า มันใช่หรอในสิ่งที่เราจะไป พอคุณจะก้าวไปทีคุณหยุด คุณหยุดเลย แล้วพอคุณหยุดปุ๊บ การสานต่อความคิดอ่ะ มันก็จิตฟุ้งอ่ะ มันก็ขึ้นมา แต่จงดับมันให้ทัน พอรู้พอเห็นก็ดับมัน แล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณสามารถทำมันได้ดีนะปัจจุบัน ทุกคนเกิดมามีสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว บางทีการแค่คุณเกิดมา นั่นก็คือสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว ถ้าพูดให้ชัดเลยก็คือการแค่คุณยิ้มหรือคุณสร้างพลังงานดีๆ อยู่กับที่อ่ะ พลังงานออร่าของคุณทุกคนก็จะได้รับ ไม่ว่าคุณจะเดินเฉิดฉายไปตลาดไปซื้อของคนเขามองมาเอ้ยเบาจังสบายจัง เห็นภาพไหมคะ หรือบางคนแค่เกิดมาเพื่อเป็นแค่คุณแม่คอยดูแลคอย support กับคนในบ้าน เนี่ยมันเป็นน้ำชโลมใจที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์ให้ปลูกเมล็ดพันธุ์ไว้ไงรดน้ำพรวนดินให้กับเมล็ดพันธุ์ตรงนั้นได้เติบโตไปเป็น Tree of Life ให้กับผู้คนมากมาย ทุกคนล้วนแล้วแต่ สวยงามประภัสสรในไทม์ไลน์ของทุกคนเอง แล้วสิ่งอื่นใดเลยก็คือจงไว้วางใจจงไว้วางใจในแผนที่ Universe มอบมาให้ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างกำแพงอีกต่อไปเพราะว่าทิศทางชีวิตของคุณกำลังเฉิดฉาย 88 Strength ไปสู่ความ abundance ในชีวิตและการไม่รู้จบ Infinity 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 ในการสรรสร้าง Infinity ในปัญญาญาณ กำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้ว มันอยู่ที่ว่าคุณจะนำสิ่งนั้นมาใช้ได้ยังไงมันไม่มีที่สิ้นสุดการศึกษาการเรียนรู้ของคุณก็ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วบางคนบางท่านหมอฟางอยากจะบอกว่าความรู้ที่คุณมีมามันมากเพียงพอแล้วคุณไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรมากไปมากกว่านี้แล้วจักรวาลจะนำทางคุณเองให้คุณถ้าคุณต้องการนะจักรวาลจะไกด์ให้กับคุณเอง มันก็คือกฎของแรงดึงดูดอยู่ดีถ้าคุณต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นจะปรากฏ โฟกัสที่แน่วแน่คือสิ่งสำคัญ ที่ เมื่อกี้อยากจะบอกกับคุณเลยอะ โอเคไม่เป็นไรนะคะอาจจะยังไม่ได้เนาะยังไม่ได้ มันตัดจบไปเลยอะพูดต่อไม่ได้ ถ้ามันขึ้นมาระหว่างที่อ่านเดี๋ยวก็จะพูดให้นะคะหมอฟางอาจจะเป็นสไตล์นี้เนาะพูดไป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 บางทีก็พูดย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมา ก็ประมาณนี้นั่นเลยค่ะ ขอบคุณที่ถูกจริตกันนะคะแต่มันก็ไม่ได้แทรกไปด้วย เสียง ที่ เป็นของฟางอะ สารนี้มันคือของคุณ ฟางจึงพูดในสิ่งที่ฟางสามารถพูดได้ เท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ น่าจะ เป็นคลิปสั้นๆนะที่จะส่งถึงเพื่อนๆเพราะว่าคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ก็คือไว้วางใจในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นใน intuition เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองเชื่อมั่น ในศักยภาพของตัวคุณเองรวมถึงเส้นทางของคุณที่คุณจะไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต แล้ว มันขึ้นมา ฟางอยากจะบอกว่าคนที่ศึกษาแล้วก็เรียนรู้อยู่แล้วอ่ะคุณมีมันมากพอความรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริงแต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้มันทั้งหมดในชีวิตเดียว พอคุณรู้สึกว่าคุณมีในสิ่งที่ คุณมีมากกว่าคนที่คุณจะไปช่วยเหลือแค่นั้นเลย สมมุติว่าเรามีองค์ความรู้เนี่ย ประถมอะเราสามารถสอนน้องอนุบาลได้นะ โดยการที่เราอะอยู่กับที่นี่แหละแล้วเราก็รู้ว่าคุณจะไป มีคอร์สของตัวเองหรือคุณจะสรรสร้างอะไรก็ตามคุณจะไปจัด อะไรก็ตามนะหรือว่าคุณจะ guideline อะองค์ความรู้ที่คุณมีคนที่เข้ามาหาคุณแปลว่าเขาไม่รู้ มันก็เป็นอะไรใหม่ๆให้คนได้มาเรียนรู้แล้วมันก็ขยับขยายพลังงานไป ประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าคุณครบพร้อมแล้วคุณมีมากพอแล้ว ไม่ว่าจะ ทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในของคุณมัน abundant แล้วมันเป็น The Magician แล้วไม่ต้องคิดไม่ต้องสร้างกำแพงให้กับตัวเองว่าฉันจะต้องครบพร้อมก่อนต้อง Fashion Need ก่อนจะต้อง ศึกษาตรงนี้ก่อนต้องเรียนจบคอร์สนี้ก่อนต้องอันนี้ก่อนอะไรเงี้ยลองเชื่อมั่นในตัวเองดูสักครั้งไหมคะ บางคนบางท่านอะเพื่อนของหมอฟางอะเพื่อนในครอบครัวทางด้านจิตวิญญาณเนาะที่ทักมาคุยกันไม่ได้เรียนคอร์สกับฟางนะ แต่เขาสามารถสื่อสารและอ่านไพ่ได้ก็คือแค่โทรมาคุยกัน หรือพิมพ์มาคุยกันมีหลายเคสมากๆแค่เชื่อมั่นอะเชื่อมั่นใน sense ของคุณไปเลย ว่าคุณจะสื่อสารจากหน้าไพ่นั้นออกมาได้ว่าอะไรอะไรเงี้ยถ้าสำหรับคนที่มี soul ตรงนี้นะแต่ถ้าคนที่มี soul อย่างอื่นอะคุณไปเลย ไปทำในสิ่งที่มันเป็นเสียงเรียกร้องภายในตัวคุณ เดี๋ยวคุณจะไปสร้างคุณจะไปใช้ชีวิตในรูปแบบที่เป็นตัวคุณ จงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบาน สังเกตตัวเองนะถ้าคุณยังเป็นผู้รู้คุณบอกว่าคุณเป็นผู้รู้คุณจะติดกับดักทันที แต่คุณแค่มาบอกว่าคุณเรียนรู้สิ่งนี้มาแล้วคุณแชร์ คุณจะเห็นอะไรไหม มันลึกเนาะมันลึกตรงเนี้ย ว่าคุณจะเข้าใจสิ่งนี้ไหมคุณจะรับได้ไหมกับ feedback กลับมาคุณก็จะไปเรียนรู้อีก step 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 หนึ่ง แต่อย่ากลัวค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณเอาอยู่ เวลา strength ขึ้นมาหมอฟางบอกได้เลยว่าเอาอยู่ทุกอย่างคุณอาจจะมี Sun เป็น สิงห์ก็ได้นะ มันเป็นพลังงานแห่งราชสีห์อ่ะ มันเป็นพลังงานแห่งความเป็นผู้นำ แต่เป็นผู้นำที่อบอุ่นแล้วก็จริงใจเป็นผู้นำที่ไม่ได้เอาความ ไม่ได้เอาอีโก้ไม่ได้เอาอัตตานำ แต่เป็นผู้นำที่พร้อมเข้าใจแล้วก็หนักแน่นมากเพียงพอ ทุกอย่างถูกควบคู่แล้วก็ balance กันไป สมดุลกันไปใน infinity ในหยินในหยางของตน เนี่ยมันคือพลังงานแบบนี้ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมคะจักรวาลจะแนะนำมี keyword อะไรเพิ่มเติมคะให้กับเพื่อนๆพี่ๆจงเชื่อมั่นนะในทิศทางที่จักรวาลมอบมาให้คุณจะได้เติบโตในเส้นทางของคุณอย่างแน่นอน ไว้วางใจใน universe ไว้วางใจในจักรวาลไว้วางใจในตัวคุณเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน ครบพร้อมมากๆที่จะนำทางคุณไปสู่ทิศทางที่ <laughs> เป็นอิสระ กับชีวิตมากๆ ใต้สำรับเป็น Wheel of Fortune และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำยืนยันว่าถ้าคุณไม่ได้ไปฟังคลิปเมื่อวานก็ลองไปฟังดูนะคะเป็นข้อความเฉพาะพิเศษ เมื่อวานก็ใต้สำรับเป็น Wheel of Fortune เช่นเดียวกัน แล้วก็ The Fool ก็ขึ้นมาเช่นเดียวกัน เขาก็ขึ้นมาหมดเนาะ Page of Swords ก็ขึ้นมานะคะ แล้วข้อความแนะนำจาก Universe จากจักรวาลเลยก็คือจงเชื่อมั่นในทิศทางเช่นเคย ทิศทางจงไว้วางใจในตัวคุณเองจงไว้วางใจในการกระทำจงไว้วางใจในตัวคุณจงไว้วางใจ ใน Universe ในสิ่งที่คุณกำลังทำถ้าคุณเกิดข้อสงสัยเกิดขึ้นลองกลับไปย้อนมองดูว่าตอนนี้ชีวิตของคุณเป็นยังไง คุณมีความสุขไหม คุณสงสัยในการกระทำของตัวคุณเอง อย่างไรหรือมันมีสิ่งใดที่คุณจะต้องปรับต้องเปลี่ยน ไหม ทิ้งทวนเนาะทิ้งทวนยังไงก็ไม่รู้อะทิ้งให้กลับไปถามกับตัวเอง ประมาณนี้ถ้าคุณไม่ไว้วางใจแล้วทำไมคุณไม่ไว้วางใจ ในเมื่อคุณสร้างมันมาดีแล้วอะไรทำให้คุณสงสัยในตัวคุณเองอะไรทำให้คุณสงสัยในความสามารถของตัวคุณเอง มันใช่ตัวมืดตัวดำหรือเปล่า มันใช่อีกด้านหรือเปล่าที่เขากลัวว่าเราจะละทิ้งเขาก็คือตัวตนของเรานั่นแหละ อย่าลืมนะคะว่าคุณเติบโตมานานแล้ว คุณเติบโตมาถึงทุกวันเนี่ยคุณฟันฝ่าอะไรมาบ้าง คุณเจออะไรมาบ้าง กับเรื่องที่คุณเคยผ่านมันมาแล้ว คุณจะยังกลัวมันอยู่ไหม หรือคุณจะตั้งรับมันยังไง อันนี้มันคือสิ่งที่จักรวาล ทิ้งทวนไว้เนาะทิ้งทวนไว้ก็คลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนมากๆแล้วแล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ เข้ามาฟังจนถึงตรงท้ายคลิปนี้ มาฟังดีใจในทุกๆคลิปที่ตัวเองได้ถ่ายทอดออกไปแล้วก็เชื่อมั่นว่านี่เป็นประโยชน์อย่างมากในการออกมาถ่ายทอดข้อความให้กับพี่ๆเพื่อนๆอาจจะเจอกันในรูปแบบใหม่เนาะตามความสะดวกของหมอฟางด้วยเช่นเดียวกันแต่ไม่ได้ห่างหายไปนะคะหมอฟางมีวาระของตัวเองที่จะต้องทำงานเอาง่ายๆฟางจะต้องไปทำงานเนาะฟางมีงานที่ฟางจะต้องทำฟางมีโกของฟางฟางมีโซแพนของฟางฟางมีแผนของฟางจักรวาลก็เหวี่ยงฟาง ไปไกลเช่นเดียวกัน แล้วก็ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่จะเข้ามาเจอกันในพิมพ์เขียว เพราะฟางเชื่อว่าไม่บังเอิญ เพราะว่านี่ก็ ถ้ารับทำตอนนี้ไม่รู้ว่า อนาคตจะได้ทำอีกไหม อาจจะทำถึงแค่3เดือนในเรื่องของพิมพ์เขียว แล้วก็หยุดไป อาจจะรับสิ้นสุดแค่เดือนกุมภาเดือนหน้าเลยด้วยซ้ำ หรือเดือนมีนาก็ ให้จักรวาลได้จัดสรรเลย นะคะ แล้วก็ไม่สัญญา แต่หมอฟางอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ถ้าอะไรที่สามารถ ทำให้เพื่อนๆได้เห็นตัวเองมากยิ่งขึ้นได้ ก็ยินดีแล้วก็พร้อม แต่ต้องอยู่ที่ จังหวะและเวลาจริงๆ ให้จักรวาลได้จัดสรรเลยก็แล้วกันเนาะ ก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆนะคะหมอฟางยังไม่เปิดรับดูดวงส่วนตัว แล้วก็ยังไม่เปิดรับตอบคำถาม ใดๆนะคะ ตอนนี้ขอเต็มที่กับพิมพ์เขียวให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ แล้วก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ